Intro Nutpinto เขาไลฟ์ในแฟนเพจมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีใครเข้าไปดูเลย อย่าลืมแวะเข้าไปกดไลค์กดแชร์และส่งดาวให้กันบ้างนะครับ เพราะพี่ Nutpinto เขามีไลฟ์ทุกวันทั้งเกมผีเกมมันเกมฮาครบทุกรสอย่างแน่นอนจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Nutpinto Channel ใน YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวมองไม่เห็นคลิปกันนะ Nutpinto Channel กราบสวัสดีทุกท่านครับ กลับมาพบกับทีมงานสำรวจคุณภาพอีกแล้วนำโดยดรนัทบังหมู สล็อตฟิลและจอมโจรหนูนาครับ ทักทายคนดูหน่อยฮะ
ที่นี่นายจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ feedback จากคลิปที่แล้วดีมากเลยครับ <laughs> จนกระทั่งเราต้องกลับมาเล่นให้ผ่านด่านแรกซะหน่อยพร้อมไหมทุกคน
<laughs>
พอมากเลย
โอ้โห
โอ้ ย
โอ้โหด็อกเตอร์จะตายแล้วครับ
ด็อกเตอร์
เดี๋ยวก่อนด็อกเตอร์เหลือเลือด2จอมโจรเหลือเลือด1ไหวไหมเนี่ย
แต่ว่าจอมโจรไม่เหลือแล้ว
จำจนไปแล้ว
โอเคทุกคนเหลือมึง2คนแล้วไปเลย
โอเค
โอเคน่าจะเหลือคนเดียวแล้ว ฟิลเดิน
ยัง
เริ่มเกมมาก็แตกไป2แล้วครับ
ทำไมศพพี่นัทเด้งอย่างเงี้ยนะ
เหมือนจะแตกตามไปเป็นศพที่3เร็วๆนี้ เรียบร้อยแน่มึงนั่นไง
โอเค
<laughs> เฮ้ยบัง
บังจัดการเอง
แม่งรอดคนเดียวว่ะ
บังโคตรเทพ
นั่นไงหลุม ศพ
Let them fight Let them fight
บางลงลง
โอ้โห
โอ้โห ลงมาดิรอดอยู่แล้ว
โอ้โหหนูหนูป๊อกป๊อก โอ้ย
ปักปาก จอมโจรหนูนาได้ถือกำเนิดอีกครั้งครับ
บังกลับเอา
ชั้นล่างชั้นล่างไปทางขวาไปทางขวา
อีก
จอมโจรหนูนากู ไปปลุกเพื่อนก่อนไปปลุกเพื่อนก่อน
อืม
ปลุกดิปลุกเพื่อนก่อนดิ กูมาแล้ว
ลงมา ลงมา
ทางซ้ายก่อนปลุกเพื่อนก่อน มา ทุกคนกลับมาพร้อมหน้าแล้ววะ
เฮ้ย
ฟังนะ
จบโจร
ลงไปเนี่ยให้จอมโจรลงไปเคลียร์ค้างคาว2ตัวก่อนไป ทางขวาเก่งมากจอมโจรหนูนา แล้วก็ระวังกับดักนะทางซ้ายนั่นน่ะนั่นไง กูเพิ่งพูดหยกๆหยิบหมาแล้วเราไปกันเลยทุกคนมาทางซ้ายประตูทางซ้าย
บังเคลียร์เอง
โอเค
เย่
เก่งมากทุกคนเรามาถึงด่าน 1/3 แล้ว หลบสิ ฉันเจ้าไหนี่ไปปาดู มา
แตก โอ้
ไปแล้วจอมโจรหนูนากูไปอีกแล้ว
อ้าว ตกละ
อ่ะตามไปตามจอมโจรไป
อยู่นิ่งๆดี
รอฟิวก่อนมองกล้องให้ฟิวดิ โอเค จากตรงนี้หมูต้องมองลงไปข้างล่าง
ทางซ้ายดีกว่าไป โอ้ไอเชี่ยเอ้ยโดนกับดักไม่เอ้ย
ไปโดนกับดัก แม่กุจิ
ลองมาเมืองมุมนะ
อ้าว
ลงมาดิฟิล
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเบลดิ
ไป ยังไง
เดี๋ยวกู
ไปทุกคน
ว่ากุญแจมันอยู่ในด่านนี่แหละมึงจะเอากุญแจไปไหนล่ะ
ฮะ เอาละไม่เป็นไร เดี๋ยวบังถือไว้เป็นอาวุธ หลบไปบังจัดเองถอยหลังอยู่หลังบัง
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป โอ้โหมึงกดขึ้นโยนได้ไงบัง
โอเค เอาละ
นี่ดูถอยไปถอยไปเดี๋ยวโดน
มันขึ้นหนึ่ง โอ้ สุดยอดเลยศาสตราจารย์
แน่นอน
อู้สุดยอดเลย
ถอยไปอย่ามาทางนี้
แล้วเราจะ
ถอยไป
<laughs> เอาอีกแล้ว
แม่งเอ้ยถอยไป ไปกูไปเองละ
โอเค
ทำไมมันชอบเดินมาสุ่มกันตอนตีมอน
<laughs>
สล็อตไปหิ้วหมามาดิ
บังหิ้ว
กับดัก สล็อตโดด
ฝากเป่ากระดูกให้บังหน่อยอุ้ยใครเอ่ย เป่าข้างล่างเอา
แล้วมึงไม่ลงทางธรรมดาเนี่ยมึงไปลงทางนั้นทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเสียวซ่าน
จบ
แต่ด็อก
ที่ไหนวะ
อย่าเดิน ซ้ำที่กันน่ะไม่งั้นมันจะแบบยิงโดนกันไงทุกคนตามมาเดี๋ย
เข้าใจใหม่
วฉันนำกูเพเอง ตามมาหยิบก้อนหินมาด้วย โอ๊ยเชี่ยกระดูกผี มา
เอาบางหยิบเอาบางหยิบ
ทุกคนลงมา ช้าๆมา ฉันจัดการงูนั่นก่อน ไปพาหมาลงมา
เอา
<laughs> บังยังไม่ได้ปล่อยมือมันหลุดมือเอง
แต่ละคน
เอาอีกแล้ว
เอาหมาลงมาเอาหมาลงมา ยิงไกลๆกูเลย ฟิลมึงจะตามกูไปทำไมเนี่ย
ไป <laughs>
ไปเป็นเพื่อนไง
ไม่เป็นไรกลัวตาย
ลงมาครับทุกคน
เอ๊ะเอ๊ะ
ลงมา
มันจะไปอยู่ใกล้อะไรขนาดนั้นเรา
เชี่ยว้าว ใครมีของอะไรปาได้ไหมโอ้ช่างมันละช่างมันไปละ ชิด ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
นำคนแรกก่อนเอาอีกแล้ว
โอเคแตก
ดูคนนำคนนั้นสิ
มันร้ายว่ะเฮ้ย ฉันว่าตรงเนี้ยน่าจะมีสมบัติเยอะว่ะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
บังเอาหมามาใส่ก่อน
โอเคมาทุกคนเล่นแบบนี้ดิวะ ให้มันมีทีมเวิร์กมีจังหวะทุกคนหลบไปก่อนทุกคนหลบไปก่อนหลบไปก่อนทุกคนหลบไปก่อนหลบไปก่อน
ทำบังทำไม จะดีเหรอ
มันมีมอนไง อยาก
จะไปปาใส่
ได้ปืนเปล่า
เข็มทิศไหม
อยากได้ปืนเปล่า
ไม่อะ
เอาดิ
ไม่อะ
เอาเข็มทิศมาถ้างั้น
พาราชูท แปลว่า
เราก็จะรู้ทิศทางของประตูแล้วตอนนี้
ทำยังไง
ตามมาทุกคน เจ้าหมานั่น
จะไปเอามาได้ยังไง
ต้องวางระเบิดนะสิ
ถอยดีกว่า นักวางระเบิดจัดการหน่อย
ให้ นักวางระเบิดมือหนึ่งของเราวาง
ตรงนี้เลยเหรอ
เอาวางนี่สิ
เดี๋ยว
โดดขึ้นมาฟิล เยี่ยมยอดเย็ดแค่นี่เดี๋ยววะนักวางระเบิด
เอ้ย เดี๋ยวบังจัดการเอง
เราต้อง
ขึ้นไปไง
วางอีกลูกหนึ่งแล้วลงไปทางซ้ายเลย
ต้องวางอีกวางอีกตรงนี้
ต้องให้คนที่มีระเบิดคนอื่นแล้วล่ะ
อ่ะ
ไหนจะวางตรงไหน
มีแล้ว
ตรงนั้นแหละซ้ายสุดนั่นน่ะ ทั้ง
ขวา ฮะ
ทุกคนมายืนที่พี่ก่อน
ซ้ายหรือขวา
ยืนตรง
เอ้ย
เฮ้ยไปเอาเพชรไปเอาเพชร
แค่นี้
ไปวางซ้ายเลยวางนั่นแหละวางนั่นแหละ
ซ้ายอะตรงกุญแจตรงกุญแจ
อ๋อ
จะรอดไหมเนี่ย
โอ้
โอเคยอดเยี่ยม นี่เดี๋ยววะทีมเวิร์ก
กุญแจ
เอาไม่มีใครหยิบกุญแจเหรอ
หยิบมาเดหยิบลงมา
โยนหมาใส่แม่ง ไอหมามานี่
บางอย่าเพิ่งแตก เอาหมามาเร็ว
ยังบังยังไม่แตก
เอาหมามาเร็ว
โอเคบังมา
บางมาไม่ได้แล้วล่ะ ใครมีเชือกอะฟิลไปรับไอ้บางหน่อยดิ มา ค่อยๆไปทุกคน โอ้ยเชี่ยเอ้ย
เข้าโลด
เฮ้ยยังรอดเว้ย เฮ้ยตอนนี้ดูดีนี่หว่า 1/4 3เว้ย
ระวังซ้ายระวังซ้าย
อย่าเพิ่งนะทุกคน รอก่อนนะรอสัญญาณก่อนนะอย่าเพิ่ง
โจรโยนไปฝั่งไหนสักฝั่งหนึ่ง
โอเคกับดักพ้นแล้วลงมา
โอเค
แป๊บขอเช็คก่อนมีตุ่น ลงไปแล้ว
มีตรงนั้นมีทางเข้าประตูลับอาจจะเป็นไอออกอากาโมโต้นะ
เข้ามาทุกคนเข้าประตู
เข้าไปหางูไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ระหว่างทางเข้าไปดิเข้าไปกดอันเข้าไป ไม่มีหีบไม่มีหีบออก
ไม่ใช่ออก ไม่มีหีบ น่ากลัวข้างล่างเนี่ย
โอเคคิดว่าไม่มีกับดัก
คนมีพาราชูตต้องลงแล้วพี่นัทศาสตราจารย์นัท
นั่นไงพาราชัยวุฒิแม่งลงไปก่อนแล้ว
พาราชูตนี่ไง กูจะได้ตายแทน
ไอฟิลตายแน่มึงไม่ทำอะไรนั้นเนี่ย ฟิลเข้าไปเลยฟิลเข้าเลยเข้าเลย
โอเค
กดไม่ทัน
บังไปไม่ได้แล้วฝากด้วย
สบายมาก
บังไม่รู้ว่าบังอยู่ไหน
ไอฟิลมันก็ไปเกาะอยู่ตรงข้างคาวเนาะ
เห็นไง
เฮ้ยเรามาถึง 1-4 โดยที่ดูดีมากครับเลือดเยอะมากด้วยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย กุญแจยืมกุญแจโยนไปหน่อยดิ
วางลง
เก่งมาก
โอเค
เก่งมากเก่งมาก
มาเดี๋ยวบังถือหมาให้เองศาสตราจารย์
อย่าไปโยนกับดัก กุญแจล่ะไม่เอามาแล้วเหรอ
เฮ้ย
ลงไป
ลงไป
เก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมา
น้ำมันธนู
โดด
โอเคชิบหายแล้ว
อ่ะ
<laughs> ไม่ต้องละโอเคหยิบ โอเค
อ่ะ
ไอ้สนุยแล้ว
อ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพี่เก็บเอง
ขึ้นมาแล้วโยน ไปไหนทางนี้แล้วกัน
โอ้ย
เอา
โอ้โห
อะไรเนี่ย
จอมโจรหนูนา
จะทรยศตั้งแต่นี่เลยเหรอ
โอ้ยจอมโจรหนูนากูแตกเลย เลือดกูหมดไปกับอะไรไม่รู้เก็บถุงไม่ด้วยเด็ดได้ของ
เดี๋ยวดิรอด้วยดิ
โอ้แล้วมึงโยนหมาไปตาย หมู มึงกลับไปรับหนูนาก่อน
โอ้รอด้วยดิ
หนูนาเดินมาหนูนา อย่าตายนะเว้ยนี่มัน1-4แล้วต่อไปก็2แล้วโอเค
โอเค
เอ้า
กูเพิ่งพูดแบบ
บังลุยเอง
ไป
มาสล็อตตาม ไม่เอา
ต้องลงบันไดนี้ลงบันไดนี้ จะเจอ
บันไดนี้ก็เจอบอสไง
ก็ต้องไปไงลงมายังไงก็ต้องไปแต่ว่าล่อคนนึงเดี๋ยวมันจะพาไปทางออกไง ทางนี้ไม่ได้เดี๋ยวเป่าให้มาทางนี้มา
ไป ไปมา
เฮียตัน รอก่อน
มีระเบิดไหม
ไปทางซ้ายไปทางซ้าย
บังมีระเบิดนะ
ไม่มา
สองอันเนี่ย
ทางไอ้ฟิล มึงลงไปทำพรื้
โอเค
มึงผีมาแล้วต้องช่วยกันแล้ว หมูไปขวาเลย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้หมู
เอา ว้า
โอ้ยกลับมาเริ่ม1-1อีกแล้วอีห่า ลงมา
ใครจะไปรู้ผีมาจากทางนั้น
มึงก็วิ่งไม่ติดเบรกเลยเนาะหลบไป
ไม่มี
หลบไปทุกคนตั้งสติ ทุกคนตั้งสติก่อนอย่าดำหน้ากู
บังใน slow life อยู่แล้ว
อย่า อีสล็อต อย่านำหน้ากู
เดินเดินเป็นไหมเดินอะ
เดินเป็นขบวนกรุ๊ปทัวร์จีนนะเร็วตามมา ตามมา ลงมา เดี๋ยวอีนี่บอกอย่านำ <laughs> พูดไม่ฟังถอยไปจะปากระดูกเดี๋ยวโดนหัว โอ้ไม่โดน โอ้ย
โอ้โหแค่นั้นยังต้องใช้อีกเหรอ
เดี๋ยวมันก็ยิงโดนหัวเพื่อนอีก มาลงมา
เขาใช้ไม่มีปุ๋ยไปขุยเลย
ปุ๋ยคืออะไรอะ
เขาจะคิดเขาจะใช้เขาก็ใช้
คนมันโลภอะ ระวังนะกับดักอย่าเพิ่งลงไปนะ
ใจเย็นนะ
เอาหมาก่อนสำคัญกว่า มา เอาเพชรแดงพอ ไปตีกระดูกเขาหน่อยจอมโจรหนูนะ เปิดทางเปิดทาง โอเคเก่งมาก ไป
ไป
แค่นั้นแหละ กับดักนะระวัง
หนึ่งคน ระวังตุน
เยโด
ไอ้ระวังตุน
รีบมารีบมารีบมา
เดี๋ยวไปก่อนเลย
ตุ่นตายแล้ว เก่งมากทุกคน รอแป๊บรอแป๊บ ฉันขอดูลาดราวก่อน โอเคลงทางนี้แหละ มีเชือกว่ะอยากได้เชือกซื้อแป๊บ รองเท้าหนาม
พิชเชอร์
ดอยมันเลยไหม
<laughs> อย่าเลย
climbing globe นี่อะไรปีนได้เฮ้ยกูปีนได้แล้วว่ะ
เยี่ยมเลย บังดีใจด้วยนะ
อย่าเพิ่งแซงหน้า
มาเก็บไปเฉย
คนมา
แหลกอะแหลก
แหลกแล้วบังแหลกแล้ว
รอแป๊บรอแป๊บ ไหวไหม
ยังพอไหวอยู่
ตามมาทุกคน เราจะค่อยๆไปอย่างช้าๆโดด ปึ๊บลงมา
อึ๊บอึ๊บ
ชั้นล่างสุดแล้วชั้นล่างสุดระวังตุ่นระวังตุ่น
โอ๊ยเหยียบโดนใคร
ไปเลยหนูนาเบิกทางให้หน่อย ไปตีกระดูกทางซ้ายให้หมดเลย เยี่ยมมาก เยี่ยมกว่านี้อีก ระวังกับดัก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 
โอ้ เรียบร้อยเอ้ยยัง ทีละคนทีละคน
มาข้ามมา
เดี๋ยวบังไป
โอเคเก่งมากเรากับดักบนหัวนะถอยไป โอเคโอเค
โอเค
โอเคบัง
อะไรวะเดี๋ยว บังโดนอะไร
โดนอะไร
บังโดนกับดัก
โอเคเรายังรอดอยู่ ยกเว้นบัง
บังโดนอะไร
บังโดนธนู
เอาละเรามาถึง 1-3 แล้ว ช้าช้าสล็อต
นี่ตรงนี้
สล็อตช้าช้า
นี่
เดี๋ยว
ช่วยบังด้วยบังกิโก้อยู่บนหลังคา
มีทางที่ง่ายกว่านี้ไหม ทางนี้แหละทุกคนลงมา
เทมไก่ก่อนเทมไก่
อ่ะมึงอยากเทมเลย กูเอาก้อน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใครทำอะไรอะ ลงมา กับดัก โอเค
โอเค เอา ไก่บัง
มาทางขวามาทางขวาทุกคน ทุกคนมาทางขวาทุกคนมา
โอเค
ตรงนั้นมีแมงมุมอ่ะ
แมงมุมแมงมุม
เดี๋ยวยืมศพไปปาก่อนนิดนึง อ๊ะ
โอ้เรียบร้อย
โอ้ถุงมือธานอสกูด้วย
ลงไม่ได้ด้วย
รองเท้าด้วยถุงมือด้วย มีทางนะคือระเบิดพื้นทิ้งอ่ะแล้วเดินไปเก็บได้ มึงจะระเบิดก็บอกกันด้วยนะ
เบิดไหมอ่ะ
ระเบิดเลย
โอเค
เก็บปาอีกลูกทำไมเล่า
เอ้า กดผิดกดผิด
เจริญ
ไอหมูน่าจะขึ้นมาเองได้นะมันมีรองเท้าเกาะอยู่
ใช่
ไปทางขวาครับทุกคนฟิวลงไปข้างล่างดิ
มองลง
นั่นน่ะประตูเฮ้ยไก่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 น้องไก่น้องไก่น้องไก่
เข้าไก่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 
เย็ด มา
ไม่ทันแล้วไม่ซื้อหมาไม่ทันแล้วฟิวกดไปแล้ว
ขอโทษ
หาแล้วซ้ายขวาซ้ายขวา ไปเคลียร์เลย
1/4 ตีแมงมุมนี่ตี
ตีมัน ตีมันสิ
ไปทางขวาไปทางขวาดีกูว่าไปทางขวาลง
ข้างคาวข้างคาว เดี๋ยว เดี๋ยวหลบไปเอา
ทำอะไรกันอะ ตั้งสติเฮ้ย
มาทางนี้
ตั้งสตินี่มัน 1-4 แล้วไปโดดไป ตี ไปลงไปดิ ลงไป
บังจัดเอง
อย่า
เปล่า
แช่มันแช่มันแช่
ฟิล
แช่เอา
แช่
ผีอะผีอะแช่ผีลงมา
ฮึด
ตายกูว่าแล้ว
โอเค ฮึด
กูว่าแล้ว
โอเค <laughs> มันยากตรงนี้มันยากอ่ะ
กูว่าแล้วมัน ต้องจบอย่างนี้
มุมสี่อาถรรพ์
เอ
อย่านำหน้า มา เชี่ย ลงมาเลยทุกคน ปลอดภัย
โอเค เฮ้ยจะไปเรียกไอ้มุมมาทำไม
เฮ้ยใจเย็นดิสล็อต
เฮ้ย สล็อตนี่
มันสนยังวะ
คนใจร้อน โอ้ย
อีบังมึงก็ลงไปเนี่ย น่ะน่ะ
บังมาเคลียร์ให้
น่ะ มึงเคลียร์อะไรของมึงเนี่ย
เก็บไปด้วย
มาลงมาทุกคน
<laughs>
มึงลงไปทำไมเนี่ย
มันลื่นมันลื่น
ลื่นมาก
ดินมันไหล
เสียงเราเอ็กโคในนี้คืออะไรวะ โอ้ยเฮียโอ้โหโอ้ยเฮียละเฮียละ ตีดิพ่อเออ
<laughs>
มาเดินมา เดินมาเดินมา เดินเฉยๆอย่านำ เดินตามเดินตามอย่านำเดี๋ยวตาย ตามด็อกเตอร์มา มึงทำอะไรเนี่ยหมู มา ลงมาครับทุกคน ใกล้จะถึงเป้าหมายแล้ว ระเบิดโอ้โห
เฮ้ย
ใครปาระเบิดเนี่ย
ไอ้พอแล้วเพิด
คนที่เหลือไง
โอ้อีนี่
หิว
มึงก็คอนเทนต์เกิน
ตามสบาย
กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูเห็นอะไรลอยลงมากระพริบกระพริบ
ไปทาง ไหนไปทางไหน ไปทางไหนดีอ่ะ
ทางขวาขวา
ซ้าย ไปซ้ายเอ้า
เออ
ซ้ายจะไปก็ต้องไปแล้วไปขวาไปเออระวังด้วยกับดัก ไป
แปลก
เอ้าโอเค
ไปเริ่มใหม่นะ หนี หนี ไม่หนีตายกันหมดไอสัตว์ตายหมด มาดิ มาทางนี้ฟิล ลงมา น่ะ
<laughs> มีอันเดียวก็ยังไปเหยียบได้อีกเนาะ
จริง อะไรของมัน
ทำได้ยังไงเนี่ย พี่นัทเดี๋ยวผมเป่านี่ให้ไม่ทันละ
ไม่ต้อง ประตูอยู่ไหนวะ
ศาสตราจารย์ระวังด้วยนะ ที่นี่มันอันตรายนะ
ไม่ต้องห่วงผมหรอกผมมาชำนาญที่นี่เป็นอย่างดี
<laughs> ขอบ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 โอ้โห
หมาป่าแม่ง
แบบ
คิว
หมาตายแน่
สงสารหมา
killer dog ว่ะฮะโธ่เอ้ย ชิวๆว่ะ กูรอดคนเดียว กูใส่ผ้าคลุม Black Magician ก่อนดีไหม
มันคืออะไรอะใส่ได้อะไร อันนั้นทำให้ปลาแรงขึ้นอ่ะถุงมือเบสบอลเนี่ย
เป็นไปได้ว่ะ
หวีเอาไว้รับของ
มองเห็นเพชรแล้วว่ะ ป่ะวะใช่ว่ะ
ใช่ใช่
ไว้ล่าสมบัติโดยเฉพาะ
บังมาแล้ว
ซื้อแว่นออฟตัสให้บังก่อน
เฮ้ย
เล็กตัว อ๋อเนี่ย
สวัสดีครับ
ลงมาลงมาหนูนาลงมาหนูนาลงมา
เฮ้ย
มันแหลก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 
เฮ้ย หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ซ่อนตัว
มาสิ
เดี๋ยวลงไปตีให้
โจรสลัดไปตีสิ
ลงมาสิ
โจรสลัดโอเค
เก่งมากเดี๋ยวก่อนขอดูก่อน
บังไม่สู้
ตรงนั้นหนาม มา ถึงประตูแล้วทุกคน เข้าเลยว่ะ อย่างรวดเร็วว่ะเฮ้ย ดูดีว่ะเลือดเต็มกันหมด กับดักกับดัก
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ดูอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น นี่อะไร ล็อกด็อก
ล็อกดอกคืออะไรวะ
มาตังไม่พอ แต่เนี้ยจะเพิ่มเลือดได้2นะถ้าเราถือหมา2ตัวใช่ไหม
ใช่ ถ้ามันถือไปถึงนะ
จัดไปเดี๋ยวว่า
ระวังแมงมุม
มาทุกคน โหนี่ยากเดี๋ยวก่อนนะ
ต้องไป ทีละคนทีละคนโอเค ไป โอเค โอ้ย มันถือหมามันถือหมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใครก็ได้ขึ้นไปตีหมาให้หน่อย
ตีงูตีงู
ตีหมาเหรอ ตีงูตีงู
เอองู พูดผิดพูดผิด เฮ้ยเฮีย
เอ้ยบังมองไม่เห็น
เอ้ยมองไม่เห็น
โอเคไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอดเว้ย
วู้
รอดหมดเว้ยเฮ้ย1-4แล้ว
ไม่หมด
1-4 1-4รอด3คนด้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน กับดักนะอย่าลงไปข้างล่างนะ หมาหมาหมา ฟิวมาฟิวโดดมาฟิว เดี๋ยวพี่ดูให้แป๊บนึง เราจะ speedrun ไปทางขวาเดี๋ยวร
รอมันมาทางซ้ายก่อน
อมันวกก่อน ผีจะช่วยแล้ววะผีจะช่วยวะ
ตัวเหลืองตัวเหลืองเนี่ย
ผีแช่แข็งแช่แข็งเหลืองให้หน่อยแช่แข็งเหลือง
ปล่อยไหม
แช่แข็งกดค้าง
แช่แข็ง
เอา
กดค้าง
กดค้าง
แก
กด อี
ค้างให้มันสุดก่อนสิ
โอ้ยมันลอยไปแล้ว จะหนีทำไม
ค้างให้มันสุดก่อนค้างให้สุด ไม่ต้องเข้าไปใกล้ขนาดนั้นอ่ะปล่อย
เอา
ไป
แค่นั้นแหละโอ้ตายแล้ว
ตี เอาหมาไปไหน
ไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
โอ้ยระวังระวัง
ลงนี่ลงนี่ลงนี่
ต้องลงเหรอต้องหาบอสเหรอ
ต้องหาใครอยากปาระเบิดตอนนี้กูเนี่ยแหละเดี๋ยวกูเอง
ทิ้งหมาไว้ข้างบนทิ้งหมาไว้ข้างบน โอเค <laughs> เดี๋ยวบังรอนี่
รอแป๊บ
ขึ้นมารอ <laughs> คนชอบปาระเบิดลงมานี่ ไม่ต้องลงไป
เฮีย เฮีย
อุ้ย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 
ยาย
โอ้ย
เดี๋ยว ยังไม่ดีพอว่ะ โหตันลึกมาก
มันกลับมาแล้ว
มาทุกคนมาทางซ้ายเร็วทุกคนลงมาทางซ้ายเอาหมามาด้วยเอาหมามาด้วยเอาหมามาด้วยไอ้บังไอ้บังเอาหมามาสิวะ
ไอ้
ไอ้บังเร็วไปเร็ว
อย่าว่าบัง ชิบหายแล้ว
ขังคาวแมงมุมแหวะ
จัดการมันที่
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเข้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 า
โอเค
โอเค
ที่ไหน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวกูนำเองเดี๋ยวกูนำเองใจเย็น ตามมาตามมาตามมา ตามมาตามมา ใจเย็นนะใจเย็นนะ อย่าบังอย่าบัง
เก็บเก็บเก็บ
เก็บอะไรมันคือต้องตี
เอาละ
นั่นไงล่ะเก็บเลยกูตายเลยแม่งเอ้ยเอาหมาไปด้วย ไปดิเข้าไป
หมาหลุดมือบัง
ต้องบอมแล้ว
เอาไปเก็บกล่องหน่อยเก็บกล่องเก็บกล่องมาไม่ต้องบอกตีตีตีกล่อง
ตี กล่องตีกล่องตีกล่องทางขวา
ตี
นั่นน่ะระเบิด
นั่นแหละเก็บมาเก็บบอมมาลงมาดันอันนี้
ปลา ได้ลงไปเข็นลงไปเข็นลงไปเข็นเข็นเอา
เอ้ย
หลุมศพหลุมศพเร็วช่วยกูด้วย ลงมาสล็อตลงมาเร็วๆสล็อต
ไปเร็วไป
สล็อต
ไป
นั่นใครวะนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ย
ลงทางนี้ประตูทางซ้ายเดี๋ยวกูดันให้มันนึงอย่าโลกอย่าโลกอย่าโลกเดี๋ยวกูดันทางซ้ายมาเดี๋ยวเร็วเร็วประตูทางซ้ายเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดมาเร็วๆเข้าประตูเข้าประตูเข้าประตูใครไปแตกวะ
เฮ้ย
ใครแม่งยังไปแตกวะ
อ้าว แล้วใครเนี่ยใครถือหินมาข้างหลังเราเนี่ย
ไอ้ฟิวอะ ก็
ไม่แล้วใครถือหินมาข้างหลังเรา
คนงานไงเขาจะช่วยขุดทางให้เราไง
ใครวะ อ๋อ ไอ้ที่อยู่หลังบังนะ
เฮ้ยถ้ามีระเบิดมันจะจุดทางได้ไงแต่เราไม่มีระเบิดทางที่แล้ว จัดไปเดี๋ยววะ
อ๋อ
เฮ้ยทางลับเสร็จแล้ว
yes
รอบหน้ามาทางนี้ได้แล้วเย
เย้ เย้้และนั่นก็คือ
ยังต้องไปต่อ
อ้าวยังเหรอ <laughs> ไปชุบด็อกเตอร์ก่อน ด็อกเตอร์โจแวนนี่
เย้กูกลับมาแล้วโอ้เคทุกคน
เย ว่าแต่รถนี่ใครเนี่ย ตรงนี้น่ากลัว
นั่น
เอาบอกโอ้ยกับดักโอเค
โอ้โหยืนไม่ได้มันยืนไม่ได้เลย
อ้าว
ต้องไปอย่างรวดเร็ว
ตายเลย อ๋อมันมีกับดักตรงนี้
โอ้ โอ้
โอ้ยเฮีย
โอเคไอที่เป็นก้อนหัวกะโหลก เอาใหม่ควิกตัด
มันมีกับดักมันมีกับดัก
พามพาม ไหนทางลัดวะ
สรุปเข้าไปก็ยังไม่มี
มีดิกลับไปแคมป์ดิ
ทางซ้าย
ไปดูทางลัดดิดูทางลัดเร็ว แง ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเนี่ยแล้วอีด่าน2นี่ก็เอ้ยหรือมันใช่ลองเข้าไปดูดิ
นบไม่ใช่
จริงเหรอ จริงด้วย แย่จัง แม่งแล้วพอไปถึงด่าน2ที่ไรไม่เคยได้เล่นเลยแป๊บเดียวตายตลอด คือเหมือนแม่งต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลยว่าด่านแม่งคืออะไรเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนจนกว่าจะถึงคราวหน้าที่เราจะไปได้ไกลกว่านี้วันนี้ขอเบรกไว้เท่านี้ เราทั้ง4คนขอลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมอ่ะ